สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะทุกท่านค่ะวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้อง พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านคะส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่านเราไปดูวันที่สิบเจ็ดก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ วันที่สิบเจ็ดใจให้เด่นสี่และสามนะคะมาสอง สาม หนึ่ง เจ็ด สองพี่น้องวันนี้เด่นมาสามนะคะทุกคนเข้าคู่สาม หนึ่ง หนึ่ง สามเข้าคู่ตัวไม่เด่นเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้นะคะเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าหลุดหมดหมดเลยนะคะทุกคนลาวสามัคคีตุอีสานแล้วพี่น้อง ไปต่อนะคะทุกคนลุ้นต่อนะคะ วันที่สิบแปดนะคะขอให้ใครชอบก็ขอให้โชคดีนะคะไม่ชอบให้ผ่านได้เลยนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันที่สิบแปดนะคะทุกท่านใจได้อยู่ที่เลขสองและเลขหนึ่ง เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะว่าทุกท่านจะชอบไหมนะคะทุกคนสองนะคะสอง สาม สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่งค่ะหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สามนะคะทุกคนประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาดูนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือสอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะคะทุกคนคะคู่ที่ชอบเพิ่มหนึ่งคู่นะคะวันนี้ใจชอบหนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกท่านไม่เป็นไรเนาะพี่น้องแล้วแต่มักนะคะหรือว่าใครมีตัวเลขในใจจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้านะคะทุกท่านห้ากับศูนย์นี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านขาแล้วแต่เสี่ยวไปใส่เนาะพี่น้องเนาะใส่ได้หอดเที่ยงคืนพุ่นละพี่น้องเมื่อไม่ค่อยเป็นเลขตัวใหม่นะคะพี่น้องขา ค่ะทุกท่านคะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ